สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอา สูตร ที่คำนวณแล้ว เอามาบอกพี่บอกน้องอีกครับ สูตรนี้ก็ถือว่า ก็เดินดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าแม่นอยู่ ให้ท่านดูครับ เห็นไหม อันนี้คำนวณมาแล้วครับ ผมก็เลยเอามาลงให้ ไอ้สามตัวเนี่ยแถวเนี่ยครับ มันจะมีอยู่คู่หนึ่ง นี่ครับ มันจะได้สองเจ็ดเก้าเลขมันออกอะไรครับ มันออกศูนย์เก้าเจ็ด ที่ผมจับคู่ไว้ให้มันก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด งวดถัดมาออกอะไรครับออกเจ็ดห้าเจ็ด มันมีเจ็ดห้าครับ ผมก็จับคู่ไว้เจ็ดห้าห้าเจ็ด งวดที่สองก็ยังเข้าอยู่นี่งวดที่สามแต่งวดที่สามเนี่ย ที่มันออกห้าสี่สี่แปดเก้าเนี่ยผมจับคู่ให้มันมีอยู่ เลขอยู่แค่นี้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ออกแปด เก้ามันผมที่ผมจับคู่ให้มันมีแต่ ศูนย์แปดแปดศูนย์แล้วก็แปดแปด ก็ถือว่าเลขเลขก็ยังมาอยู่ งวดนี้อาจจะ เลขมาได้ตัวเดียว แล้วก็งวดที่ผ่านมาครับ เห็นไหมครับ งวดนี้มันเข้าอีก ผมจับคู่ไว้ให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อันนี้ก็เข้า แล้วนี่ครับงวดใหม่ อันนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภา สามตัวนี้จะได้สามเก้าสอง อันนี้ครับ จับคู่ให้เรียบร้อยครับ ถึงตัวเลขมันจะไม่เข้างวดหนึ่งแต่ว่าพอผ่านมาอีกงวดหนึ่งมันก็เข้า นี่งวดถัดไปครับ เอาไปลองพิจารณาดูครับ มันเป็นแค่แนวทางครับ ใครที่เข้ามาชมเข้ามาดูแล้วขอให้ท่าน มีแต่ร่ำรวยเงินทองครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนครับ